ค่ะมื้อนี้กินไก่ย่างค่ะ ไก่ย่าง ตำถั่วฝักยาวค่ะมื้อนี้สิตำใส่กระปิ ใส่ปลาร้าแซ่บๆกินกับข้าวเหนียวไก่ย่างค่ะ มื้อนี้มีขาหมูนำค่ะ ต้มขาหมูพะโล้ อันนี้คือเคียงกินกับขาหมูค่ะ มีน้ำส้มมีกระเทียมมีพริกขี้หนูเนาะค่ะมีผักสดมีผักลวก กำลังนึ่งข้าวเหนียวค่ะ มื้อนี้อุปกรณ์ส้มตำมีถั่วฝักยาว อันนี้คือปูเค็มมีน้ำตาล มีแตงตำแตงนำค่ะตำแตงตำถั่วนำ ตำถั่วฝักยาวใส่กระปิ แซ่บเด้อค่ะตำส้มตำใส่กระปิผู้ใดบ่เคยกินลองไปตำเบิ่งเด้อใส่กระปิใส่น้ำปลาร้าหน่อย อุปกรณ์ส้มตำของเฮามื้อนี้ แซ่บๆนัวๆคือเก่าค่ะเมนูอีสานบ้านเราวันนี้ กินส้มตำไก่ย่างค่ะนึ่งข้าวเหนียว สามครกค่ะกินส้มตำคนละรสชาติ ตำแตงอันนี้สิตำถั่วใส่กระปิ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ตำถั่วนี่สิบ่ตำละเอียดเลยค่ะเพราะว่าตำละเอียดแล้วมันสิเหนียวตำแค่นี้ปุ๊บๆแล้วก็สิปรุงน้ำมันเอาเลยเนาะค่ะ ตำถั่วฝักยาวใส่กระปิ ใส่กะปิใส่น้ำตาล ตำถั่วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงเลยค่ะ ใส่ปูเค็มมั่ง ใส่น้ำปลาน้ำตาลใส่กะปิใส่น้ำปลาร้าค่ะ หอมหอมกะปิ ตำส้มตำใส่กะปิมันสิหอมรสชาติ แซ่บเด้อค่ะผู้ใดบ่เคยกินลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อตำถั่วใส่กะปิ ส้มตำก็ใส่กะปิก็แซ่บ เสร็จแล้วค่ะตำแล้วก็สิได้ประมาณนี้เพราะว่าเราบ่ตำแหลกเนาะค่ะ ตำแหลกมันสิเหนียวตำถั่ว ตำถั่วฝักยาวใส่กะปิ เสร็จแล้วค่ะตำแตงตำถั่ว ไก่ย่างสำหรับของเฮาเฮาสิตำไอ้ ผลไม้เนาะค่ะ นี่คือครกสุดท้ายเป็นตำผลไม้ค่ะ ของเรากินตำผลไม้ ตำบ่ได้เลยค่ะเพราะว่าต้องคลุกเอามื้อนี้มีองุ่นใส่องุ่นนำ ใส่แก้วมังกรนำ ค่ะอันนี้คือไก่ทอดน้ำปลาค่ะมื้อนี้มีไก่ย่าง ไก่ทอดน้ำปลา มีส้มตำมีตำแตงตำถั่ว ตำถั่วฝักยาวใส่กระปิ ไก่ทอดน้ำปลา ค่ะของเราคือตำผลไม้ จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆ เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนทุ่งกุลา อาหารมื้อนี้ก็คือที่ถ่ายคลิปลงไปแล้วเนาะค่ะใครอยากกินก็ไปเฮ็ดกินเนาะค่ะตำถั่วใส่กะปิ อันนี้เราก็ใส่กะปิคือกันค่ะตำผลไม้รวม มันสิออกนัวๆเนาะค่ะแซ่บถ้ามีนมจีนนี่แฮ่งแซ่บค่ะ จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ